อันนี้ยังแบบว่า basic basic เดี๋ยวมีตื่นเต้นแล้วใจกันอีก
พี่พี่เดี๋ยว เราไปคุยที่อื่นดีกว่าเราไปคุยที่อื่นเฮ้ย รักโคตรโอ้เจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบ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 แล้วเราขึ้นไปขี่มันในแบบว่า
ไม่สอน twerk สิเขาทำไม่เป็นอ่ะ
ฮะ twerk ทำอย่างนี้ใช้ใช้เนื้อก้อนก้อนเนื้อนี้
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็ ทำอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นมันกระเด้าแล้วอย่างเงี้ย มาแล้ว ว้ายเยอะเลยเหรอ
โอ้
ภารกิจแบบใสๆ ใสๆ
โอ้
อ่ะลูกอ่ะ
เคยเกเรมาก่อนนะเคยเคยโดนลุมกระทืบหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันคน
แล้วก็ว่าตอนไปอยู่เมืองนอกอ่ะบอกมีทำอาชีพแปลกๆกันไหมเหรอ
ทำก็ขับรถสิบล้อพี่อืม
ได้เหรอ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่พี่จูดี้นะคะกับรายการใหม่แกะกล่องของค่าย Be On Cloud นะคะก็มาดิสัตว์สัตว์สัตว์นะคะวันนี้นะคะอยู่ที่ Safari World แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะวันนี้จะมีการทำภารกิจแบบใสๆพาดูสัตว์ใน Safari World นะคะกับหนุ่มหล่อมากความสามารถชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวมีโลกส่วนตัวสูงสัตว์เดียวที่น้องคนนี้เห็นก็คือยายฝนตอนคุยงานนะคะ
พูดมา
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นอะไรหน้าปกมี
เหรอ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอโปณัฐวิญค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องอโปครับจริงป่ะว่าค่อนข้างเก็บตัวเงียบเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันอะ
ก็เงียบจริงทำไมอ่ะเราอาบน้ำเราต้องอาบกับเพื่อนเหรออาบกับเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่อาบน้ำดิหมายว่าการออกไปกินไปเที่ยวไปใช้ไปใช้ชีวิตอะอาโปจะให้เราเห็นชีวิตของเขาในเฉพาะสื่อที่อยากจะให้เห็นคนเราจะมีสิทธิ์แบบว่าเห็นแบบว่ากิจวัตรประจำวันของเธอได้ไหม
หรือไง ก็มีเพื่อนบ้างอยู่ก็มีคนคบอยู่
มีไหม
มีมี
มีคนคุยได้ไหม
มีมีมีนี่
เป็นแฟนอะนะ
นี่ไงนี่ไง ผมมาเที่ยวเธอ
เราดูเราดูละครเขาตั้งแต่แบบแรกๆเลยอะแล้วเขาถอดเสื้อโชว์ซิกแพคอะ
เร็วๆเธอ อ่า อืม
นั่งจ้องซิกแพคกับโปอย่างเงี้ย
จริงเหรอไม่ดูหน้าเลยเหรอ
เออไม่ดูดิ
ไม่ดูหน้าเลยเหรอ
ดูเขาดึกๆแล้วก่อนเขานอนอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมเลย
เอาเหรอ <laughs> ดึงดึงม่านดึงม่านปิดปิดแสงแสงแสงเข้าแสงเข้า
ดึงม่านดึงม่านปิดม่านแต่ สัตว์ที่ชอบสัตว์ที่ชอบ
เล่นสัตว์เล่นสัตว์อ๋อชอบเล่นแมว
แมวทำไมถึงเป็นแมวอ่ะ
แมวผมว่ามันขี้อ้อนมันมีโลกส่วนตัวสูงเรานิสัยคล้ายกัน
จริงอันนี้เรื่องจริง
เราจะมาแต่ตอนที่เราอยากอยากอยากจะมาเท่านั้นเราจะอยากให้เห็นตอนที่เราอยากให้เห็นเนี่ยมันก็เลยเข้ากับออสเทคไงอาหารแมวสุดพรีเมียมเนื้อสด grain free จากเนเธอร์แลนด์
พูดซะแบบว่าอยากลองชิมเลยอ่ะเพราะอยากเป็นแมวตัวโปรดของอาโปไง
เออ เฮ้ย
วันนี้ไปดูบรรพบุรุษของแมวไปให้นมบรรพบุรุษของแมว
เดี๋ยวลองนับหน้าขู่เสือดิ
ยังไม่บอกว่าเป็นเสือเลย
อ้าวแล้วมันพบบุรุษแมวมึงเป็นอะไรกิ้งก่าเหรอ
อาจจะเป็นแบบอนาคอนด้าก็ได้
ยุงยุงได้ปะ
ไปเล่นตรงนู้นไปไปพูดเลยเอามาแล้วแล้วไปให้นมแมวได้แล้วเฮ้ยไม่ใช่ ไปให้นมเสือบอกก็ได้ไป
หลงเสือ ไหนลองทำท่าเสือหน่อยพี่
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอยากไม้มาตีเลย
ให้โปรทำหน่อย
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเหงา อะไร
ไม่ได้ทั้งคู่ไม่ได้
อาสิปัญญา วิมมาวับมาวิมมาวับ
โป
อ๋อ
แม่ได้กลิ่นสาบเสือ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
ปังต่อปังต่อเปียงปังสว่างสวยเก่งในลายคิตตี้อ่ะดู
อัง อัง สาบานว่าเป็น introvert สาบาน
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตนั่นแหละ search ทั้งวันอันนี้จริงปะเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ค่อยพาออกไปเที่ยวไม่ค่อยให้ฟังเพลงไม่ค่อยดูทีวีอย่างเงี้ยจริงป่ะ
พาพาเขาจะบังคับไปคือจะพาไปที่ที่เขาอยากให้ไปก็คือ
แต่ถ้าเราอยากฟังเองอยากดูเองอยากรู้เองอย่างเงี้ยทำไง
ไม่ได้ไม่ได้โกรธโกรธ
จริงป่ะ
จริงเขาก็จะหงุดหงิดใส่คือโบอยู่หินใช่ไหมแล้วทุกครั้งเขาก็จะมากรุงเทพเขาก็จะไปวัดไปซื้อของทำบุญของเขาอ่ะ
เออ อืม
นั่นคือการบังคับไปของเขาเราก็จะไม่อยากเลยอยากอยู่บ้านเล่นเกมเพลงที่เปิดฟังอ่ะตลอดสามชั่วโมงในการเดินทางมากรุงเทพอ่ะคือบทสวดมนต์ชยาสนากตา คือสามารถสวดได้โดยที่ไม่ต้องฝึก
พี่จูดี้รู้เลยว่าเหตุผลนี้เลยทำให้ไม่อยากออกจากบ้านเพราะออกไปแล้วไม่ถูกจริตตัวเอง
ใช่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 
ตอนนี้สิ่งที่มีความสุขที่สุดในในการในการใช้ชีวิตคืออะไร
เนี่ยคือการมาซาฟารีเวิลด์อันนี้คือครั้งแรกจริงๆ
แล้วอยากมีอโปเป็นของตัวเองอะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยแล้วอยากจะสอนเขาแล้วอยากจะเอา experience ในชีวิตของเขาถ่ายทอดให้เขาเลยอะ
เอาจริงชอบไปวัดที่สุดอะเพราะว่ามันเกิดจากความทรงจำรูปตอนเด็กๆทุกรูปอะก็จะเป็นรูปที่ป๊าป๊ามาอุ้มโปในวัดเกือบทุกรูป
แล้วมีเรื่องราวอะไรที่ภาพความทรงจำอะไรที่เกี่ยวกับก็มาได้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับในวัดบ้างก็มาได้สัตว์
เราต้องพูดอย่างนั้นในวัดเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องราวที่มันจำถึงตอนนี้ไงใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
ทุกๆปีอะโปเอ่อโปจะไปปฏิบัติธรรม
อ่าฮะ
ไปเดินจงกรมวิปัสสนาแหละตอนนั้นมันก็นอนแบบเหมือนเป็นกระท่อมอะในในป่าที่เขาสร้างขึ้นมาตอนนั้นเดินแล้วเจอตุ๊กแกตุ๊กแกตัวเท่าแขนเลยแล้วก็แมงมุมตัวไซส์เนี้ย มันจะกินกันอยู่บนเพดานแล้ว
เออ มันจะกินกันหรือมันจะกินเรากัน
มันจะกินกันมันจะกินกัน
อ๋อเอากินกัน
แล้วการที่มันกินกันมันนานมากเลยนะเพราะมันต้องเล็งจังหวะเล็งอ่ะมันจะเหมือนแบบขยับซ้าย
เออ
ขยับขวาแต่การขยับซ้ายของมันอ่ะคือมันขยับเนี่ย
เออ
แล้วพอเดินจงกรมอยู่โปก็พังงะเนี้ยแต่เราก็เฮ้ยไม่ได้ว่ะเราฝึกสติอยู่เดี๋ยวสติหลุดไม่ได้เราต้องแบบ
เออ เออ แล้วไงต่อ
เดินเดินเดินเราก็พยายามข่มใจเพื่อแบบเออไม่ให้ไม่ให้สติหลุด
ถึงจุดไคลแม็กซ์ยัง
ยังยังยังไม่มันจะถึงเหรอ
ไม่ใช่แมวเปลี่ยนเสือจะเปลี่ยนเปลี่ยนเสือจะเปลี่ยนตัวแล้วเรื่องยังไม่จบเลยแม่งก็หมดปมให้กูเลย
เออนั่นแหละเรื่องนั้นแม่งตื่นตื่นเต้นเพราะว่า
แล้วไหน
ตึง
จุดพลิกอยู่ไหนโอ้จุดพลิกของเรื่องนี้อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเลยอ่ะเห็นไหมเขาเก็บเลย
เขาไปเปลี่ยนตัวให้
เอาตัวที่กัดมาเหรอเอาตัวที่กัดกูกับโปมาเหรอห้ามดัง
เขาบอกว่าอย่าเสียงดังมากเดี๋ยวน้องหันมางับมาพี่จูดี้เข้าก่อนเลยพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าเก่งดิพี่อย่าเก่งทำไมนะพี่เก่งอะ ยิ้มไม่ดียิ้มไม่ดีพี่
ยิ้มแบบเหงือกแข็งมากแม่ กลัวเหรอ
ว้า อย่าไปแย่งนมผมกินนะลูกโปเออรอ อันนี้ยังแบบว่า basic basic เดี๋ยวมีตื่นเต้นแล้วใจกันอีก
พี่พี่เดี๋ยว เราไปคุยที่อื่นดีกว่าเราไปคุยที่อื่นทำไมพี่จูดีไม่ยิ้มเลยครับทำไมพี่ไม่ค่อยยิ้มเลยครับ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างตอนให้นม
ลุ้นเหมือนกันนะ
รุ้นไหมกลัวไหม
ลุ้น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 
แต่ก็แอบไม่กลัวนะแอบดูมืออาชีพนะ
พอมันมีกล้องเราก็ต้องเก๊กอยู่ไง
อ่า ศาลาเลี้ยงยีราฟยีราฟคอยาวคอยาวไหม
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่เวลา
ตอนเช้าๆอ่ะตื่นมาคอก็จะยาวกว่าปกติเพราะมันหิวแล้วไงจะกินกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยยาวเพราะเพราะยีราฟยาวกว่าเออ
นี่เขาบอกว่ามียีราฟสองร้อยตัวอยู่รวมตัวกันมากที่สุดในโลกเลย
เขาบอกคือใคร
อ่านเอาไงอ่านเอาไง
เฮ้ย รักโคตรเรารูปเขาได้
เขากินกล้วยกับแครอทนะคะคุณผู้ชมดูนี่ดิ
เฮ้
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่
เอาจังเหรอ ลิ้นยาวมา
โอ้
ก ลิ้นยาวมากมากเสียวแล้วนะเอาโปรลองแลบลิ้นก่อนลิ้นยาวกับกับยีราฟเปล่า โอเค
โอ้ยน่ารัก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 
ฟินอะ
โบเหมือนเหมือนมีความสุขอ่ะ
จริงไม่เคยได้เจอสัตว์นี้พอก่อนพอก่อนนึกว่าแครอทเสื้อกูเป็นแครอทดึงเสื้อกูแล้วอโปอโปแล้วอโปเคยเลี้ยงสัตว์ไหมลูก
เลี้ยงเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวชื่อมิวกุ
เลี้ยงเลี้ยงมากี่ปีแล้ว
เจ็ดนะ
ยี่ห้ออะไร
อย่ายี่ห้อยี่ห้อท่อน้ำยี่ห้อท่อน้ำมันคือแมวที่อยู่ตามท่อน้ำก็เอามาจากท่อน้ำก็ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรเออเอามาจากใต้
มันเป็นแมวแบบบ้านๆใช่ไหมเออแม่ไปคลอดไว้แล้วแม่หาลูกไม่เจออ่ะเพราะมันมีผัวใหม่อยู่ไง
เออ เออใช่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  โอ้เจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบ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 แล้วเราขึ้นไปขี่มันในแบบว่า แบบแบบแบบว่าจูราสสิกปาร์คได้ปะ
เธอลองคุยภาษายีราฟสิ
อาโปอยากเข้ามาแม่กำลังคุยภาษายีราฟอยู่
บอลองคุยภาษายีราฟสิมานี่
ปัจเชเยปฏิเทเทนะอ่ะเห็นปะยักหน้าด้วยยักหน้าโอเค
คือมึงจะให้มันคุยภาษาอะไรอ่ะมันก็คุยภาษาสวดมนต์เพราะว่านางสวดมนต์ตั้งแต่เด็กไง
โบบอกว่าไม่รู้จักวงอะไรเลยนะมึง
จริง
วงดนตรีนะ
เออใช่
แล้วมันเริ่มฟังเพลงตอนไหนลูกโป
ตอนมห้าเริ่มจากการที่พี่สาวอ่ะเขาเอาวงเพลงมาให้ฟังวงแรกให้ฟังคือเออตอนนั้นคือโดบังชิงกิ sound เพลงมันเจ๋งว่ะแล้วก็ฟังไว้เลยเขาเออเอาวงใหม่มาให้ฟังบิ๊กแบงแล้วก็ฟังแต่งั้นอ่ะเพลงทงเพลงไทยไม่ค่อยรู้จักเพิ่งมาค้นพบตัวเองจริงๆว่าอ๋อจริงๆแล้วเราเราชอบฟังเพลงแบบนี้แนวเพลงแบบนี้
เออ
ให้ทายก่อนถ้าเต้นแบบนี้เพลงเพลงอะไร
โยโออิงอือเออโย
ดูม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 ทัทยัง
ไม่ได้เพลงอื่นด้วยเหรอ
เอ้ย
จบแล้วจบแล้วอีกนิดนึงไอ้มันไม่
อีกนิดนึง
เออ
ให้มันลายชัดหน่อย
สักกนิดทัทยัง
มึงยกออกมาจากไทยยักษ์ก่อนมึงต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 ึง
สวรรค์ในใจที่นี่นะกีฬา
เพลงอะไรวะ
โอ๊ยรอเลยกูจะคุยกับผู้ชายก็เลยเลยเลย
จริงๆแล้วอ่ะ ชอบเพลงคลาสสิก
งานนี้เหรอ
ชอบเพลงคลาสสิกกับเพลงสวิงแต่ว่า
แทงโก้สวิง
เออ อันนี้คือลีลาปะเนี่ย
ไม่ใช่ลีลาศอันนี้เต้นมาโฮสล็อกสี่
สอน twerk สิเขาทำไม่เป็นอ่ะ
ฮะ twerk ทำอย่างนี้ดูแม่จังหวะคนตรงนี้
เออเออเออ เออ
แอนหลังสุดเออเออ
อ่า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 
ใช้ใช้เนื้อก้อนก้อนเนื้อนี้
อ่าอ่า
แล้วก็ ทำอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ต้องกระเด้าแล้วอย่างเงี้ยใช้จังหวะนี้ที่
งั้น
เออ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 
ครับ ครับ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
มันเต้นด้วยกันไหมเล่า เดี๋ยวมันจะมีเสียวมากกว่านี้อีก layer หนึ่งเสือ layer สองจีราฟ layer สามเธอไม่มีทางรู้ว่าคืออะไรเธอยังไม่รู้เลย มาแล้วเราไปทำอะไรต่อเนี่ย layer ที่สามคืออะไร
ก็บอกแล้วไงว่าไปหาบรรพบุรุษ
ของแมว
เออ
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 ก็ให้นมไปแล้วจะให้อะไรกันก็ไม่เปลี่ยนสัตว์อ่ะเสือยีราฟแล้วกลับมาเสือกูตลกมากเลยอันเนี้ย
โปก็อยากเห็นยีราฟ
อ๋อจริงๆมันต้องเป็นเสือเสือเสือ
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวขึ้นนี่จริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่
กันสัตว์เข้าหรือแล้วกันเราไปลุกลานสัตว์อื่น
ไม่ใช่ กันเราไปรู้การสัตว์อื่น
หัว หัว หัว
เอาอาหารมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามาได้แล้ว
อ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วป้องกันอันตรายเพราะเราจะให้เนื้อเราให้ไก่สดอ่ะน้องเสือเพราะว่าไม่มีช่องที่เขาจะกัดเราได้
๋อ ไม่ใช่อันเนี้ยเอามาให้พี่กินแล้วเดี๋ยวการเสือแย่ง
เฮ้ยไม่ได้เพราะว่าไก่ดิบเนี่ยต้องกินในน้ำถ้ากินบนนี้ไม่ได้พี่ไม่กินอย่างนี้พี่กินเฉพาะในน้ำเท่านั้น
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าเราให้อาหารเสือเนี่ยเราสามารถให้ออสเทคแทนได้ไหม
เฮ้ยเข้าลูกค้า
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ได้แต่ไม่ต้องเสือเลยกูก็กินได้ถ้าบอกว่ากินกูจะกินโชว์เลย
อ่า แล้วถ้าบอกให้นอน
ทำไมอ่ะจะนั่งเลย
ให้ร้องเพลงที่มีชื่อสัตว์อยู่ในเพลงสลับกันใครช็อตก็คือเอามือออกไปให้เสือกิน
เออ ขนาดนั้นเลยเหรอต้องแลกเลยเหรอ
งั้นเล่นสามคนได้ไหมมึงด้วย เล่นสามคนได้ไหม
เออ
กลับเอามือออกไปให้เสือกินกลับออกจากวงการบันเทิงไปเลย
ไม่เอาทั้งสองอ่ะเพราะก่อนกูจะเข้ามาได้ก็ยากมากเลยอ่ะไม่ให้กูเสพสมเลยเหรอ
ใครเริ่มก่อน
กูนี่แหละ
โอเคไป
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเหลือกหลังงวงมีเขี้ยวไต่งวงดีกว่างามีหูมีตาหางยาวเย้
เออ
เสือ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 
ปังโตเตรียมพังสว่างสวยเก่งในลายชิด เอาก็เพลงเสือไง
มันไม่มีคำว่าเสือเนาะ
อังกอร์ก็เสือไง
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เอาไปต่อ
เฮ้ยเฮ้ย เอออะไรอ๋อเพลงอะไรวะ
สอง
แมลงตัวนั้นตัวนี้
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย ลองได้แค่นี้
เออก็แค่นั้นแหละสกระดุกสกระดิกอยู่อย่างนั้นสกระดุกสกระดิกอยู่ไม่สุขตุกติกตุกติกที่สุดเลอะเริ่มมาไม่มีสัตว์ไม่มีสัตว์ไม่มีสัตว์
เอา
โอ้ได้ไม่เสือกของคนอื่นตัวเอง ไม่ดีนอกจากแมวมีเลี้ยงสัตว์อื่นไหมลูก
ไม่มีเลย ไม่มี
การได้แมวตัวนั้นเข้ามามันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เออ เปลี่ยนไปเราน่ารักขึ้นค้นพบว่าตัวเองมีมีเสียงห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ย
สมมติแต่ก่อนก็แบบสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ยแต่เวลากลับบ้านมาแบบสวัสดีครับ
อ้าว นี่คุยกับใคร
คุยกับแมววันนี้เป็นไงบ้างครับสบายไหมสบายไหม
เรียกตัวเองว่าพ่อบ้านหรือว่าเรียกอะไร
ก็เรียกปกติเดินมานี่ดิเดินมานี่
เราเรียกหมาทุกตัวเดินหมดเลยเพราะหมารู้ว่าเราจิตใจข้างในดีบุคลิกข้างนอกเราดูแบบว่าหยาบกร้านแต่ข้างในจิตใจเราดีไงหมาจะรู้นะมีเซนส์นะอย่างเงี้ยเดินไปหมาไม่เข้าใกล้แน่นอนเพราะอี
รู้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 
อุ้ยแล้ว
อีกแล้ว
อุ้ยแล้ว
ด่าใครอ่ะนี่ก็พระเอกเขาพระเอกค่าย
อ่ะอ่ะหิวแล้วกินหน่อย เราจะเจอเสือวันนี้ใช่ไหมโอ้ยยีราฟยีราฟโอ้
เออ นี่
แล้วพี่จูดี้เลี้ยงสัตว์อะไร
ตอนเด็กๆอ่ะก็ทุกอย่างอ่ะแมงกวางแมงทับทิมทองหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเป็นสัตว์แบบป่าๆกระรอกกระแตนกหนูไก่เลี้ยงไก่สีสีที่เขามาขายตัวละสิบบาทอ่ะเขาพ่นสีมาหลอกกูอ่ะแล้วโตมาไม่ใช่สีที่มันพ่นไว้อ่ะกูก็ซื้อมาครบแม่สีเลย
อ่า หรอ
เปลี่ยนสีใส่ลุงอีสัตว์โตมาขาวดำอย่างเดียวไข่ก็ไม่ออกด้วยนะเป็นตัวผู้เป็นตัวผู้ไม่มีไข่ให้แดกด้วยให้กูแดกเนื้อแล้วเลี้ยงไว้ก็รักแล้วแดกไม่ได้อีก
กลัวงูป่ะ
ไม่กลัว
กูเราไม่กลัวเพราะว่าเราอยู่ในป่าแต่เรากลัวตุ๊กแกเรากลัวเขียดตะปาดเพราะว่ามันอยู่ในห้องน้ำมันจ้องเราแล้วเราขี้แล้วเราลุกไม่ได้จะไปหน้าก็ไม่ได้เราถอยหลังก็ไม่ได้ขี้ก็ออกไปแล้วอ่ะ กลัวอะไร
ไม่ได้กลัวตุ๊กแกกลัวแมงมุมเพราะว่ารู้สึกว่าจังหวะการเดินอ่ะเราเราคาดเดาไม่ได้
แมงมุม แมงมุม
อุ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อย่าอย่าเข้ามาไม่เอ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 า
อย่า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 แล้วคือที่คานลงไปอ่ะไม่ได้พยายามจะคานต่อนะแต่ลุกไม่ขึ้น
ใครมา เหนื่อยอ่ะกูไม่ถ่ายได้ไหมอ่ะเมื่อไหร่จะถึงเสือเนี่ย เข้าเขตที่เป็นสัตว์อันตรายแล้วเทคนิคเวลาที่จะให้สัตว์รักเราเนี่ยเวลาเรายื่นอาหารให้เนี่ยให้แล้วต้องให้เลยอย่าไปดึงเออไม่ให้หรือจะไปดูเขาใกล้ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขางอนมาแล้ว ว้ายเยอะเลยเหรอ
โอ้
ภารกิจแบบใสๆ ใสๆ
โอ้
ยื่นไปในนั้นสิเออเก่งมาก
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะพี่
คนนี้สุภาพมากเลยคนนี้เรียบร้อยเด็กๆครับมาอันนี้ครับ
สุดรอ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  โอ้โห
อ่ะลูกอ่ะ
เพราะว่าให้อาหารเนี้ยมันยากไปอะ
ยังไง
มันมีง่ายกว่านี้เพราะว่านะเราต้องเอาออสเทคมาโรยใส่ปากเขาเราไปในรุ่นรุ่นหลานเลนโหลนเขาดีกว่า
คือต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่เข้าไปให้อาหารเสือครั้งแรกเลยที่แบบว่าใกล้ชิดขนาดนั้นอ่ะ
มันเป็นความอัศจรรย์เหมือนกันนะตอนแรกเข้าใจว่าในหนังในละครแบบเฮ้ยมันเวอร์ไปเปล่า
ใช่ตัวเขาใหญ่อ่ะพลังอ่ะ power of tiger อ่ะ
เฮ้ยแต่หล่อมากเสือเสือตัวจริงโคตรหล่อสมแล้วที่เป็นบรรพบุรุษของน้องแมวที่เราจะไปหากันเฮ้ยรู้ได้ไง
เออ นี่เหรอ เอ้ย รู้ได้ไงอ่ะอยากเจอลูกค้าแล้วไม่ใช่อยากเจอน้องแมวแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไปให้อาหารเสือ
มันยากไปค่ะ
อาจจะยากไปหน่อย
นี่มาตรงนี้เลยค่ะอโป่ขาเอาสิ
ใช ออสเทคคืออาหารแมวมีเนื้อสดสุดพรีเมียมมี grain free จากคุณหมอเขามาจากเนเธอร์แลนด์เลยนะคุณค่าครบจบในเม็ดเดียวเห็นไหมได้ยินแค่เสียงถุงออสเทคยังวิ่งมาเลย
โอ้โห
โอ้โห
น่ากินมากมาก
อันนี้คืออาหารแห้งใช่ปะเผื่อน้องๆเบื่อไงอยากกินแบบฉ่ำๆเขามีอาหารเปียกด้วยเขาเป็น ultra ทูน่าเนื้อขาวเกรดคนรับประทานสามารถกินได้
หอม
เออหอม
หอมเลยถ้าเอ่อพริกกระเทียมหอมแดงคือน้ำยาป่าได้เลยค่ะ
นี่ เออ แล้วพี่รู้ป่าวว่าเขามีเรื่องสองแบบฮะ
เอ้ยมันเป็นเจลลี่อ่ะมันทานง่ายมากเลยแล้วไม่เลอะด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่เขามีเรื่องสองแบบเนี่ยทั้งแบบเนื้อเจลนุ่มกับแบบชุ่มน้ำเกรวี่เออน้องแมวก็รักน้องเหมียวก็
เออ เออเออเออ
love แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากมาเจอกันก็คือ Ostech Superfood Love Mission ภารกิจนี้เพื่อเหมียว กับอโปร่วมลุ้นมาเจอกันใน Special Event ทั้งหมดสามร้อยรางวัลนะฮะแล้วก็สินค้า Ostech Superfood
อีก
เจ็ดสิบ รางวัล
เย้
กิจกรรมนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและจับรางวัลนะฮะประกาศผลพร้อมกันวันอาทิตย์ที่สิบสองมกราคมสองห้าหกแปดแล้วอย่าลืมนะฮะมาเป็นครอบครัวออสเทคไปด้วยกัน
มาทายกันว่าระวังอาหารเม็ดสามกองเนี้ยตัวไหนจะมาถึงก่อนโปรไทย
บอกว่าตัวนี้
ถ้ากูเอาตัวนี้อนามุย เอ้ยผลไม่เป็นไรเยผลเลือกถ้าเยผลแพ้เยผลมากินอาหารแมวแทน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งเอ้ยมาดิจุ๊บ
เฮ้ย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 
ขอโทษขอโทษ
อาหารแมวอยู่นี่
คุณชนะ
โอ้ย
ไอ้ตุ้ยมันกินไอ้ตุ้ย
เฮ้ย
อย่าทำอย่าอย่าฟังดิ
เราให้อาหารทั้งเสือให้อาหารทั้งแมวจบแล้วเราไม่ให้อาหารให้อาหารตัวเองมั้งเหรอคิดว่าเอ๊ะจะมีอาหารหรือเปล่ามีค่ะเพราะที่เราอยู่กันที่ร้านกาแฟ
อ่า เออ
Blue Go Coffee and Mini Zoo
อ่าได้นะ
เออ
เอามากินตรงนี้เลยแล้วแล้ว
และแข่งกันว่ายายฝนยายโปและฉันไก่คานไปกินฮอทดอกก่อนก็มาดิสัตว์แล้วไงเหรอวะ
แล้วแล้วแล้วแข่งกัน ว่าว่า เออ
เออ อาหารของคนมาแล้วเอาโปกินอร่อยไหมลูกกินคนเดียวอร่อยไหมลูก
เคยเกเรมาก่อนนะเคยเคยโดนลุมกระทืบหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันคน
อันนั้นเยอะไปอันนั้นเยอะไป อันนั้นเยอะไปทั้งประเทศแล้วโดนลุมกระทืบกี่คน
ก็ตอนเด็กๆอ่ะเราสามสี่คน
จริงเหรอ
<laughs> เราอาจจะหน้าตากวนตีนมั้งเอาจริงๆตั้งแต่เด็กๆเออ
เหรอแล้วแบบว่าตอนไปอยู่เมืองนอกอ่ะโอ้มีทำอาชีพแปลกๆกันไหมเหรอ
ทำก็ขับรถสิบล้อพี่อืม
ได้เหรอ มันเรื่องขึ้นเหรอ
<laughs> เออ
อยู่ประเทศอะไร
นิวยอร์กไงขับขับในนิวยอร์กเลย
อยู่ต่างประเทศ
<laughs> อเมริกาอเมริกา
อืมจริงเหรอ
ไม่ใช่เขาเป็นคนเก็บจาน
เป็นแบบ bad boy
รายได้เยอะ
โอ้ยได้น้อยน้อยน้อยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเสิร์ฟแบบโอเคจะขอโปรเป็น
เหรอ
bad boy คือล้าง
อ้าวแล้วทำไมไม่ทำเด็กเสิร์ฟอ่ะ
ยังทำไม่ได้เป็นนักแสดงมาทั้งชีวิตคือไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับบนโลกมนุษย์ใดๆทั้งสิ้นจริงๆก็เพราะอยากใช้ชีวิตไงไม่เป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่โคตรมันก็ถูพื้นก็เป็นไปเป็นแคชเชียร์แล้วก็นั่งรถไฟไปเรียนเลือกซื้อของเอง
แล้วไปอยู่ทำไมอ่ะเมืองนอกไปอยู่ทำไมอ่ะ โอ้ อันนั้นอยู่ไทยก็ทำได้นะ มึงไปทำไม่ไปทั้งนิวยอร์กอันนี้กูงงนะอันนี้กูงง
ไม่คืองี้เว้ย
อ๋อมาอยู่นี่ไม่เคยทำเลยไง
ไม่เคยคือต้องบอกที่นี่สบายมากคือพ่อแม่เขาเลี้ยงมาดีมากถ้าอยากได้อะไรอ่ะแล้วเขาอยู่หัวหินเขาก็จะซื้อมาให้จากหัวหินทั้งทั้งที่จริงๆคือในกรุงเทพอ่ะมันมีของขายเยอะมากเฮ้ยแต่เขาไม่เป็นไรเขาจะซื้อสิ่งที่เขาเชื่อว่าดี
ทำหน้าไม่เข้าใจคุณผู้ชมทำหน้าไม่เข้าใจเพราะว่านี่คือสไตล์ของลูกคุณหนูของแท้เข้าใจนะเราเข้าใจนะซึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดพ่อแม่ก็ก็ก็ไม่ได้ผิดเขาเขาก็รักเราอ่ะแต่พอได้ไปแบบเปิดแบบเฮ้ยไม่ทำเองก็ไม่ได้ถ้าไม่ขึ้นรถไฟไปเรียนเองก็ไม่ได้ไม่ซื้อของเองไม่ได้
ใช่ ได้ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะตอนนั้นไปเลือกซื้อของมันมีป้ายลดราคาซื้อส้มสามลูกอ่าในราคาหนึ่งเหรียญเราก็ถ่ายไว้แล้วคิดว่าเฮ้ยมึงต้องคิดผิดแน่ๆเลยโปก็เลยเอาไปคิดตังค์เฮ้ยคิดผิดจริงเขาคิดเป็นในราคาสามลูกแล้วมันเลยทำให้เราอ่ะเถียงเขาหน่อยว่าเฮ้ยแบบยูคิดผิดนะแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนให้แล้วพอเขาเปลี่ยนให้อ่ะมันเป็นความรู้สึกว่าแบบ
เออ กูชนะกูสามารถแบบ
เออ
เมเนจสิ่งหนึ่งได้กับส้มสามลูกในราคาหนึ่งเหรียญ
เออ
ยู เอส ดอลลาร์มีอะไรอยากทำอีกที่มันรู้สึกว่าท้าทายมากกว่าการไปต่อสู้ส้มหนึ่งเหรียญอะ
จริงๆ ทุกวันนี้ก็ได้ทำมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าโชคดีที่ Be On Cloud อ่ะคือ attitude ของพนักงานหรือแม้แต่ผู้บริหารนะทั้งทั้งค่ายเนี่ยเขามี attitude เดียวกัน คือเราเป็นเด็กที่จินตนาการมันเยอะ เราเสนอไปเขาบอกว่าอันนี้ได้ นี่เกิดขึ้นได้ นี่เกิดขึ้นไม่ได้หรืออันนี้ลองทำได้ มันเลยทำให้ความเป็นตัวเองอ่ะมันมันออกมามากขึ้นเรื่อยๆ
ออกมามากเรื่อยๆแล้วอนาคตเอ่อไกลๆอย่างเงี้ยวางแผนยาวๆกับอนาคตไว้ไง
อืม อยากอยากทำทุกสิ่งให้มันเป็น legacy อยากทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบเป็นผลงานที่ฝากเอาไว้ อย่างแมนสรวงที่ที่เพิ่งถ่ายไป
ครับ
ที่จบไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ที่เขาจะมีโอกาสได้ดูอ่ะเขาก็ยังยังได้ศึกษาว่าเฮ้ยช่วงนั้นอ่ะไอ้มุมมองของวัฒนธรรมของประเทศไทยอ่ะเป็นแบบนี้ความสวยงามเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้เขาไม่อยากมา ไม่เลยกระซี่เลย
เป็นตำนานค่ะ มีมีมเกิดขึ้นค่ะในนี้ แล้วมีมทุกมีมที่เกิดขึ้น คุณต้องให้เครดิตรายการก็มาเด้สัตว์เทปแรกวันนี้เป็นเทปที่ที่น่ารักวันนี้ขอบคุณน้องอโปที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์และก็มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับ
เออ
วันนี้ขอขอบคุณซาฟารีเวิลด์ก่อนเลยที่แรกนะครับ
ครับอ่าใช่
แล้วก็สองบูโกคอฟฟี่แอนด์มินิซูนะครับสถานที่ที่เป็นบ้านแมวของเรานะและมีใส่หลากหลายนะ
ห้องขอบคุณที่สุดคือออสเตกอาหารแมวสุดพรีเมียมจากคุณหมอส่งตรงจากเนเธอร์แลนด์มาเลย
ถูกต้อง ซึ่งการันตีโดยคนรักแมวแบบพี่อโปค่ะ
ใช่นี่การันตีโดยน้องแมวที่วิ่งเข้ามาหา
ถูกต้องแล้วตอนนี้ไปไหนนะ
หลับใช่ไหมกินเสร็จหลับอิ่มปุ๊บหลับเลยน้องแมวก็รักน้องเหมียวก็เลิ
<laughs> เย
ก้
แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีคร
ครับและกับรายัการ
บ ก็มาดิสัตว์
ก็มาดิสั ตว์